สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง การมีวินัย ในตัวเองนะครับ การมีวินัย นั้นก็ เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าจะทำให้เรา ประสบความสำเร็จได้ เพราะคนที่มีวินัยก็จะประสบความสำเร็จ คนที่ ไม่มีวินัยก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แล้ว หลายๆแล้ว หลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็พูดเรื่อง การวางระบบชีวิต ซึ่งต้องมีวินัย อย่างยิ่ง แต่ว่าการมีวินัยนั้นเป็นเรื่องยาก วันนี้เราก็ จะมาพูดเรื่องการมีวินัยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือ การ มีเป้าหมายในชีวิต การมีเป้าหมายในชีวิตก็เพื่อที่จะว่า ให้เราแบบ มีการสร้างแรงบันดาลใจมี อะไรต่างๆเพื่อที่มี เป้าหมายว่าเราจะทำ เราจะมีวินัยไปเพื่ออะไรนะครับ ข้อ ที่สองก็คือ การทำซ้ำ การ ทำซ้ำก็คือ เราจะเช่นอ่านหนังสือ เรา ช่วงแรกๆเราก็ ฝืนตัวเอง ในการอ่านหนังสือ แล้ว ช่วงแรกๆมันก็ จะยากสักเล็กน้อย แต่พอแบบ ช่วงต่อๆไปแล้วมันก็จะง่ายขึ้น นะครับ เพราะว่า เรา ทำ จนชินแล้ว ข้อที่สาม ก็คือ การพัฒนา สมมุติว่าเราทำ ซ้ำไปแล้ว ซ้ำไปเรื่อยๆจนมีวินัยแล้ว แต่ว่าบางที ทำไมมันยัง ไม่สำเร็จ นะครับ เรา ก็ต้องกลับมาดูว่า เราทำสิ่งนั้น อย่าง เต็มที่หรือเปล่า ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว แล้วทำไม มันยัง ไม่สำเร็จ นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ปัญหาดู เสร็จแล้วก็ นำปัญหานั้น มาแก้ไข ปรับปรุงให้ดีขึ้น ครับ เป็นยังไงกันบ้างในสำหรับคลิปนี้ครับ ก็หวังหวังว่า ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ แล้วก็ผมก็ จะ นำ คลิปนี้ที่ได้ นำความรู้นี้ที่ได้ ไปปรับปรุงคลิป ในการทำ YouTube ให้ดียิ่งขึ้น ก็ หวังว่า ทุกคนคงจะได้รับความรู้ ไปบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ลาก่อนนะกันนะครับ สวัสดีครับ